ทีนี้ทนายเดชาเอามาโอ้โหมากันหมดเลยนี่หว่า
เออ
มากันแบบ
คือวงการนี้เนี่ยใครใครเริ่มเซเนี่ยจะโดนนะมาจากทุกสารทิศเลย
ทั้งหมดอยู่ที่โต๊ะเดียวกันหมดเลยนะ
เออ
นั่งล้อมกันหมดเลยนะพี่ก้อง
นะ บางคนก็เคยอาศัยแสงจากคนที่ตัวเองกำลังจะไปกระทืบนี่แหละ นะเออแต่วันนี้ธรรมดาแล้วของโลก
เอาเดชาก่อนเดชา
นะ อ่า
ทนายเดชาเนี่ยนะคะพูดถึงเรื่องมูลนิธิกันจอมพลัง ทนายเดชาก็บอกว่าตอนนี้มีคนตั้งข้อสงสัยถึงความโปร่งใสในการจัดตั้งมูลนิธิ รวมไปถึงเงินเข้าเงินออกเริ่มมีการตรวจสอบและทนายเดชาบอกว่ามันต้องตรวจสอบได้แล้ว โดยการจัดตั้งมูลนิธิส่วนมากรับบริจาคก็ต้องการจะเอาเงินไปช่วยแต่จะนำไปใช้อย่างถูกต้องหรือเปล่าต้องดูจากการกระทำเนาะ ในส่วนของขั้นตอนระบบการทำงานของมูลนิธิกันจอมพลังเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเบื้องต้นทนายเดชาบอกเท่าที่ทราบจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและคนที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินการโดยคณะกรรมการที่มีชื่อไม่ใช่ดำเนินการจากคนนอกเข้ามาครอบงำกิจการมีกรณีตัวอย่างที่ถูกยุบมูลนิธิไปแล้วเนื่องจากมีการถูกครอบงำกิจการและทรัพย์สินทั้งหมด แล้วก็ต้องเมื่อเรายุบก็ต้องตกเป็นของแผ่นดิน จึงตั้งข้อสงสัยว่ากันจอมพลังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมูลนิธิเลยหรือ ในทางกฎหมายต้องดำเนินการด้วยเสียงข้างมากของคณะกรรมการคณะกรรมการ3คนมีชื่อเพื่อนของทนายเดชา1คน เป็นกรรมการมูลนิธิและเพื่อนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย เดชาจึงตั้งข้อสงสัยว่า3กรรมการเป็นนอมินีใช่ไหมซึ่งกันจอมพลังไม่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิไม่มีสิทธิ์มาขับเคลื่อนหรือสั่งการมูลนิธิในการทำแต่ละโครงการได้เลยไม่ว่าจะทำถนนหรือบังเกอร์ต่างๆล่าสุดก็ออกมาเปิดเผยกันว่ามูลนิธิกันจอมพลังเนี่ยจะโอนทรัพย์สินไปให้กับธรรมนัสมูลนิธิธรรมนัส แล้วก็ต่อมาก็บอกว่าจะเปลี่ยนอีกมูลนิธิหนึ่งก็ได้เขาบอกว่าคุณเปลี่ยนไม่ได้ไปฟังทนายเดชาค่ะ
ล่าสุดนี่ผมดูข่าวแล้วตกใจนะครับคุณกันจอมพลังให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะสั่งให้มีการแก้ไขข้อบังคับ ว่าถ้าเกิดเลิกบริษัทแล้วเนี่ยโอนไปที่มูลนิธิธรรมนัสเนี่ยจะเปลี่ยนไปมูลนิธิอื่น ซึ่งการกระทำดังกล่าวมาเห็นชัดได้ว่าเขาได้มีการครอบงำมูลนิธิหรือไม่ นะครับซึ่ง นายทะเบียนเนี่ย ตามกฎหมายในคดีนี้ก็คือปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับนะก็คือคนที่เป็นนายทะเบียนเนี่ยคือปลัดกระทรวงมหาดไทยในกรุงเทพก็ต้องออกมาแถลงการแล้วก็ มาเรียกให้คณะกรรมการ3คนเนี่ยมาชี้แจงต่อคณะต่อนายทะเบียน นะครับก็ฝากนะครับอย่านิ่งเฉยนะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่ามีการระดมเงินบริจาคของประชาชนเนี่ยหลักร้อยล้านนะ แล้วบุคคลภายนอกเนี่ยจะไปเอาชื่อมูลนิธิมาแล้วมาโพสต์แปะลิงก์กสิกรนี้มันทำไม่ได้ นะครับ ถ้าทำได้นะครับคุณกันจอมพลังบอกว่ามูลนิธิอื่นๆก็ทำแบบนี้ผมว่าไม่มีหรอกครับ ถ้าแน่จริงแจ๋วจริงนะฮะเปิดเผยมาเลยครับมูลนิธิอะไรบ้างที่ทำแบบคุณกันนะพอตั้งมูลนิธิเสร็จให้ลูกน้องนอมินีออกหน้าแล้วตัวเองอยู่เบื้องหลัง ไม่มีครับผมเช็คมาแล้ว
คุณกันเอา ลูกน้องตัวเองหรือว่านอมินีเข้ามาดูแล มูลนิธิอะครับ
ครับ
มีสาเหตุอะไรที่ตัวเขาถึงไม่เข้าไปอยู่ในนั้น
คืออันนี้เราไม่ทราบนะไม่ทราบว่าทำไม คุณกันจอมพลังเขาทำแบบนั้น
ได้เรียน
แต่ถ้าเกิดว่า สอบถามจากมูลนิธิอื่นๆนะก็คือหนึ่งไม่ต้องรับผิดไง เวลาเงินเข้าเงินออกถอนออกถอนเข้าเอาเงินไปใช้จ่ายไม่ต้องรับผิดเลยอ่ะ ไม่ต้องรับผิดอะไรเลยเพราะเราไม่มีชื่อไงเหมือนกับบริษัทที่ ฟอกเงินบริษัทที่หลบเลี่ยงภาษีก็ทำอย่างนี้ตั้งบริษัทขึ้นมาทำใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยผมทำอยู่หลายคดีนะ แล้วบริษัทฟอกเงินก็จะมีแต่นอมินีไม่มีชื่อตัวเองอ่ะคล้ายๆเหมือนนักการเมืองอ่ะ
เห็นอาจารย์ยังรวมเรื่องเกี่ยวกับมูลนิธิม้าค่ะขยายเรื่องนี้นิดนึงหน่อยค่ะ
ครับ คือบุญนิธิม้าเนี่ยผมถามเจ้าที่กระทรวงมหาดไทยที่เป็น FC แล้วก็ถามคนดังๆที่เขาเป็นเจ้าของมูลนิธิเขาบอกว่า ถ้าเราเปิดมูลนิธิมาแล้วเนี่ย นะครับแต่ปรากฏว่าเราไม่ได้บริหารจัดการเองอ่ะเราให้บุคคลภายนอกจัดการเนี่ย มันก็เปรียบเทียบเหมือนการเปิดบัญชีม้าไง นะครับเพราะกฎหมายไซเบอร์ในการเปิดบัญชีม้าคือการเนี่ยเปิดแล้วให้คนอื่นใช้อันนี้ก็เหมือนเปิดมูลนิธิเสร็จแล้วก็ให้คนนอกเอาไปโพสต์แล้วก็นะครับแปะลิงก์รับบริจาค อย่างเงี้ยมันก็คล้ายๆกับบัญชีม้ามูลนิธิม้าอันนี้เปรียบเปรย นะส่วนจะเป็นความจริงหรือไม่เนี่ยคณะกรรมการมูลนิธิเนี่ยต้องชี้แจง ไม่ใช่คุณกันจอมพลังนะเพราะคุณกันจอมพลังเขาเป็นแค่อินฟลูเอนเซอร์นะ งานหลักของเขาคือ creator ทำคอนเทนต์นะครับแล้วรับเงินบริจาคเงินก็เข้ามูลนิธิไปฝากถอนโอนย้ายเนี่ยผมเช็คแล้วเนี่ยเช็คกับเพื่อนผมที่เป็นกรรมการคนหนึ่งนะ เพื่อนผมที่กินเหล้าด้วยกันนะ เขาบอกว่าบางครั้งเขาก็เรียกไปถอนแล้วส่วนใหญ่จะถอนเงินสด แล้วถ้าถอนเงินสดเนี่ยฝากวิโรจน์นะครับ พรรคประชาชนนะครับไปตรวจดูนะครับว่าเพราะการถอนเงินสดจำคดีหมอบีกับพระลงกฎได้ไหม คือถอนเสร็จแล้วเส้นเงินมันจะขาดหายไปไง นะคุ้นไหมตอนนี้พระลงกฎแกก็อยู่ในเรือนจำหมอก็อยู่ในเรือนจำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถอนเงินสดบ่อยเนี่ยมันดูแปลกเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศเราเจริญก้าวหน้าไงเราน่าจะใช้วิธีการโอนมันจะได้มีเส้นเงินไง
ถึงแม้ว่าเงินจะนำไปใช้ในโครงการอย่างถูกต้องนะ
ถึงแม้จะนำไปใช้ในโครงการถูกต้องอันนั้นต้องไปตรวจสอบเพราะตอนนี้มีคนหนึ่งที่เขาเป็นคนซื้อพวกเสื้อเกราะเนี่ยเขาติดต่อมาหาผมแล้ว เขาบอกของเขานี่ราคาเนี่ยต่างจากคุณกันนะคุณกันบอกลดราคาแล้วแต่เขายังถูกกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันหล่นหายไปตรงไหนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้แหล่งข่าวต่างๆที่ส่งให้ผมเนี่ยเขาเยอะเขาไม่กล้าเปิดคุณกันอ่ะเพราะว่าคุณกันแก FC เยอะพอเปิดแล้วจับไปแขวนบ้างอะไรเนี่ยทัวร์ลงอะไรต่างๆสำนักข่าวยังไม่กล้าเลยอ่ะ
อันนี้ขออนุญาตพูดเรื่องราคาสินค้านะเพราะพวกเราก็จอมแจกของจอมบริจาคเหมือนกันนะแนวหน้าออนไลน์เนี่ยเราเพียงแค่เราไม่ได้เป่าประกาศอ่ะ
อืม
คือ เราไม่ใช่นักบุญทุนคนอื่นเราไม่ได้ยืมดอกไม้คนอื่นไหว้เจ้า
อืม
อย่างเช่นไอ้ตัวเลขเนี่ยที่เรามอบไปก่อนทางข้างหน้าเนี่ย พอมันไม่ครบเนี่ยทางเราก็ช่วยกันเติมนะทุกการเนี่ยบางทีคุณบุญยอดกลับมาเติมนู่นมาเติมนี่มาเติมเรามาเติม
อืม
เราก็มีดอกไม้ไหว้เจ้าเหมือนกัน แล้วเราก็ไม่ใช่นักบุญเราแค่คนคนหนึ่งซึ่งทำงานกับมวลชนเห็นอะไรที่เราช่วยได้เราก็จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพราะเราทำมานานแล้วอะนะแต่เราขอพูดเรื่องเสื้อเกราะเมื่อกี้นี้ พี่เด ถ้ามีคนมาบอกพี่เดเรื่องเสื้อเกราะ ว่าเสื้อเกราะของเราถูกกว่าของพี่กันเนี่ยมันมีหลายเกรดป่าวะ
อืม
คือไอ้การที่จะมาบอกว่าซื้อของแพงของถูกของอะไรแบบเนี้ยอันนี้มันเอามา discredit กันไม่ได้ ประเด็นมันคืออะไร ประเด็นมันคือหนึ่ง กันจอมพลังเนี่ยทำงานเข้าขากับทหารในพื้นที่ถูกไหม ประเด็นมันคือกันจอมพลังโมโหโกรธาอังคณาสุนัยผาสุกถูกไหม
อืม
ประเด็นมันคือกันจอมพลังสนิทสนมกับธรรมนัสแล้วธรรมนัสนั้นเนี่ยไปช่วยอนุทินตั้งรัฐบาลได้และยังไม่ยุบถูกไหม ประเด็นมันคืออะไร ขณะนี้เรากำลังรบกับเขมรใช่ไหม การที่กันจอมพลังเนี่ยส่งเสียงผีเข้าไปที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเนี่ยแล้วมันทำให้คนที่นั่นกลัวผีกันหัวมุดดินเลยเนี่ย แล้วกันจอมพลังก็เอาสารคดีเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ ความเป็นอยู่จริงเป็นอยู่คือของบ้านหนองแยกแก้วบ้านหนองจานเอามาฉายให้เขมรดูให้โลกทั้งใบดูให้ IoT ดูว่าที่ดินชิ้นนี้ที่พวกเขาตั้งบ้านตั้งเรือนกันอยู่ของเรา คุณก็เลยบอกว่าอ้าวกันจอมพลังมูลนิธิเธอไหนเพิ่งก่อตั้งนี่เธอไม่ได้เป็นประธานนี่ เธอจะเบิกเงินแบบนี้แบบนี้อย่างนี้เหรอเธอซื้อของแพงนี่ อ้าวแล้วเธอทำไมมูลนิธิเธอเป็นอย่างนั้นนี่ฉันว่าอันนี้เรื่องมูลนิธินี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
ขณะที่กันจอมพลังเนี่ยกำลังรบอยู่กับที่ชายแดนไทยเขมรเนี่ย แล้วเอาไง เอากันออกมาการไม่ต้องไปรบ พี่หนุ่มบอกไม่ต้องแล้วเอ็งไม่ต้องไปยุ่งเขาการมึงออกมามึงมาเคลียร์ไอ้มูลนิธิเองก่อน แล้วส่วนที่เหลือที่ชายแดนเนี่ย ว่ากันไอ้บอกไอ้จะไปอยู่เดือนหนึ่งไปเลยไอ้ไปเลยวิโรจน์ไปเลยไปช่วยเลยนักสิทธิมนุษยชนไปเลยไปทำอะไรก็ไปเลยไปทำให้ถูกอย่างที่ใจตัวเองต้องการให้มันจะเป็น เช่น เขายิง BM21 เข้ามาปังปังปังบ้านเรือนราษฎรโรงพยาบาลสถานที่ราชการ แล้วพวกเธอจะพูดอะไรจะพูดว่าไง
อืม
ชาวบ้านอพยพลี้ภัย จะต้องกินต้องใช้พวกเธอจะทำกันยังไง ไอซ์จะทำยังไงวิโรจน์จะทำยังไงโรมจะทำยังไงทนายเดชาจะทำยังไงทนายนรเศรษฐ์จะทำยังไงคุณกรรชัยจะทำยังไงคุณสรยุทธ์ทำยังไง ก็ลองทำกันดู ประเทศนี้มันไม่ได้มีกันจอมพลังคนเดียวหรอก มันมีกันจอมพลังหลายคน ประเทศนี้เราต้องมีฮีโร่จอมพลังใช่ มีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละ คือความที่เราเป็นสังคมไทยเราช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันไงหรือไม่ต้องช่วยกันเลย ช่างแม่งมัน
ไปมองหน้ามองตากันอย่างเดียว
อยากเกิดบน7 จังหวัดชายแดนทำไมล่ะหนีกันเองไปหาบังเกอร์กันเอง
อ่า
ขนาดเจ้านายอ่ะ พระองค์หนึ่งทำรั้วอีกพระองค์หนึ่งทำบังเกอร์ และในหลวงเอาไปซ่อมโรงพยาบาล
โรงพยาบาลไปเลยทันที
นี่คือจุดศูนย์รวมของการช่วยเหลือ ท่านคือ เริ่มต้น ให้ผู้คนเดินตาม มันดีไหมล่ะในการช่วยกันไอ้ต้องแยกกันนะเว้ย เรื่องการทำไม่ถูกนี่ก็ว่าไปกันมึงต้องกลับมาแล้วมาทำเอกสารให้ถูก แล้วถ้าแกเนี่ยแกต้องประชุมบอกเขาไม่อยากให้ธรรมนัสต่อไปเนี้ยเขาไม่อยากให้คุณธรรมนัสก็ไม่ต้องไปให้คุณธรรมนัสแล้วคุณธรรมนัสก็ต้องมาพูดว่าฉันก็ไม่ได้อยากได้ของแก
อืม
ก็จบ แล้วก็ได้ไปช่วยกันต่อไป แล้วเหลือพี่บุ๋มคนเดียว งง
คือวันเนี้ย คนส่วนหนึ่งเนี่ยไม่สนใจด้วยว่า
อืม
เองจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรนะ สนใจแต่ว่าข้าจะจิ้มจิ้มจิ้มอันนี้มีช่องโหว่มีช่องโหว่ก็เอานิ้วจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป
อืม ก็พอไม่ถูกใจไงมึงมาพูดถึงอังคณากูงี้ได้ไง
เนี่ย อ่านะ
มันเริ่มต้นจากอังคณา
อังคณานั่นแหละ
ถ้าไม่มีอังคณาวันนี้กันก็ยังแบบนู่นนั่นนี่จำเรื่องรถดูดซ่วมได้ไหมเราก็ไม่ได้เห็นด้วยนะพวกเรายังพูดว่าเอ้ยรถดูดซ่วมไม่ได้นะคุณจะทำงี้ไม่ได้นะคอนเทนเนอร์ก็ไม่ได้เหมือนกันนะเรายังพูดว่าเอาคอนเทนเนอร์ไปวางในที่ที่ยังไม่ปักปานปุ๊บความหนา
อ่า คือหลายเรื่อง ที่การทำเนี่ยมันก็อาจจะดูภาษาชาวบ้านก็ดูแบบภาษาบ้านผมก็เรียกว่าจะถลนถลนแผลงแผลงแต่ว่าท่วงทำนองในการวิจารณ์ติติงเนี่ยอันนี้สำคัญเราวิจารณ์ติติงในฐานะที่ เป็นคนที่กำลังช่วยกันหรือกำลังจะหาทางทำลายกันแค่นั้นเองมันต่างกันนะ
อืม อืม เอางี้นะ
เออ
ทนายเดชาเนี่ย โพสต์เรื่องรถแลมโบสีแดง
อืม
ทนายเดชาบอกว่ามีคนสนิทของทนายเดชาให้ข้อมูลว่ากันจอมพลังมีรถหรูจอดที่บ้านหลายคันอยากให้ตรวจสอบว่ากันจอมพลังเสียภาษีไหม คนในวงการลอตเตอรี่ฝากถามโควต้าสลากกินแบ่ง 200,000 ฉบับรายได้3 ล้านต่อเดือนมายังไงถูกต้องไหม เนื่องจากสงสารคนรากหญ้าและมีหลายบริษัทรอการตรวจสอบ แล้วเดชาบอกว่าอยากให้ประชาชนตาสว่างทุกครั้งที่บริจาคเงินกับคนดังควรดูข้อมูลให้ชัดเจนเรื่องนี้อาจนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลหากไม่ดำเนินการอยากฝากไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติปลัดมหาดไทยนายกให้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังตรวจสอบแล้วว่าเป็นคนดีก็ทำงานต่อไป อันนี้นะคะ ทนายเกิดผลแก้วเกิดชี้ความผิดนะคะทนายเกิดผลอันนี้พูดนี้อยู่บนโต๊ะเดียวกันหมดเลยนะ
อืม
อยู่บนโต๊ะเดียวกันหมดเธอ
นึกถึงตอนทนายตั้มจำได้ไหม พวกนี้มาเป็นแถวเลย
อยู่บนโต๊ะเดียวกันหมดโต๊ะเดียวกันหมดทนายเกิดผลก็บอกว่า คือ ความผิดฐานฉ้อโกงต้องมีเจตนาทุจริตถ้าขาดเจตนาทุจริตมาตั้งแต่ต้นแม้ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดก็ใช่ว่าต้องเป็นความผิดฐานฉ้อโกงเสมอไป การหลอกลวงคือปิดบังข้อความจริงตามกฎหมายซึ่งจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงผู้กระทำต้องมีเจตนาทุจริต เพื่อให้ได้ทรัพย์ผู้อื่นไปเป็นของตนหรือบุคคลที่3ทุจริตหมายถึงการแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายคำถามคือมูลนิธิกันจอมพลังจะผิดฐานฉ้อโกงหรือไม่อยู่ที่เจตนาทุจริตหรือเปล่าถ้ามีเจตนาหรือตั้งใจมาโกงตั้งใจเปิดมูลนิธิมาหลอกลวงเพื่อให้ได้ทรัพย์มาเป็นของตนตั้งแต่แรกก็ผิดถ้าไม่เจตนาแม้การปิดชื่อกรรมการหรือผู้จัดตั้งไว้ก็ไม่เป็นความผิดเสมอไปกฎหมายให้ดูที่เจตนา
อันนี้อีกมุมหนึ่ง
ส่วนพี่วิมลใส่นิ่มนวลบอกว่าเรื่องคุณกันจอมพลังตอนนี้เป็นเรื่องมูลนิธิไปละ ไปเคลียร์ให้ชัดเจนตรงไปตรงมาเป็นทางการมันไม่ใช่เรื่องทำดียากหนักหนาหรอกผู้คนก็เห็นแล้วว่าคุณทำดีแต่ให้มันชัดเจนอันนี้พูดอย่างนี้ดีพี่วิมลพูดดีกันนี่ก็แบบเฉยๆไปอ่ะเนาะคือทำความดีอ่ะเห็นแล้วว่าการทำความดี
แต่เรื่องที่ต้องเคลียร์ก็เคลียร์ไป
แต่เรื่องที่ เคลียร์ก็เคลียร์ไป เคลียร์ก็เคลียร์ไป